เมื่อคุกขนาดใหญ่ที่มีชั้นไว้สำหรับขังอาชญากรหลายร้อยชั้น การลำเลียงอาหารส่งให้นักโทษก็จะเป็นในแนวตั้ง โดยนักโทษที่อยู่ชั้นบนก็จะสามารถเลือกกินอาหารได้ก่อนใคร ทำให้เหล่านักโทษชั้นล่างนั้นต้องรอคอยอาหารอย่างหิวโซ เมื่อนักโทษชั้นบนไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาของคุก เลือกกินอาหารโดยไม่สนใจคนชั้นล่าง ทำให้นักโทษที่อยู่ชั้นล่างรวมตัวกันต่อสู้เพื่อล้มล้างกติกา สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเรา onlyfun และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า ฟอร์มสอง เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นในสถานที่ที่เรียกว่า The Pit หรือบ่อ ซึ่งเป็นหอคอยที่มีหลายร้อยชั้น ซึ่งทั้งหมดมีทั้งหมด สามร้อยสามสิบสาม ชั้น แต่ละชั้นก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่ชั้นละสองคน อาหารจะถูกส่งมาจากชั้นบนสุด ลงมาชั้นล่างผ่านแท่นเคลื่อนที่โดยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยไม่มีผลต่อแรงโน้มถ่วงของโลก และแท่นนี้ก็จะคอยนำส่งอาหารให้ผู้ที่อยู่ในแต่ละชั้น ผู้ที่อยู่ชั้นบนจะได้เลือกทานอาหารก่อน ส่วนชั้นล่างๆก็จะได้รับเพียงเศษอาหารจากคนที่อยู่ชั้นบน นั่นหมายความว่ายิ่งอยู่ชั้นล่างมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะมีอาหารกินก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น หลายคนต้องเผชิญกับความอดอยาก และการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ทว่าถ้าทุกคนเลือกกินอาหารเฉพาะของตัวเอง อาหารก็จะถูกส่งถึงผู้คนที่อยู่อาศัยในหลุมทุกคน แต่ด้วยความโลภ ความตะกะ และความตัณหาของมนุษย์ เมื่อเห็นสิ่งที่ดีกว่า มนุษย์ก็ไม่สามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ ในทุกๆวันจะมีแท่นอาหารที่บรรจุอาหารอย่างหรูหรา ที่ผู้เข้าอยู่อาศัยได้เลือกไว้ตั้งแต่ตอนแรก คนที่เข้าไปอยู่ในบ่อนี้จะสามารถเลือกอาหารที่ตัวเองชอบได้หนึ่งอย่าง และอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวอีกหนึ่งอย่าง บางคนก็เลือกมีด บางคนก็เลือกภาพวาด บางคนก็เลือกดินสอ สมุด ปากกา ไฟแช็ก ขวาน และอื่นๆอีกมากมาย ในบ่อนี้มีทั้งหมด สามร้อยสามสิบสาม ชั้น และมีผู้อาศัยชั้นละสองคน ทุกวันอาหารจะเคลื่อนที่จากชั้นบนสุดไปยังชั้นล่างสุด และแนวคิดที่สำคัญคือ คนที่อยู่ชั้นบนจะได้เลือกทานอาหารก่อน หากว่าคนชั้นบนเลือกทานอาหารเฉพาะอาหารของตัวเอง อาหารที่เหลือก็จะถูกส่งถึงคนชั้นล่างอย่างทั่วถึง แต่ถ้าคนชั้นบนโลภมาก อาหารในส่วนของคนที่อยู่ชั้นล่างก็จะได้รับเพียงเศษอาหารเหลือๆจากคนชั้นบน ถ้าหากโชคดีมีอาหารเหลือไปถึงพวกเขา แต่ถ้าเขาโชคร้ายก็อาจจะเหลือเพียงจานเปล่า และในหลุมนี้ทุกชั้นจะไม่สามารถกักเก็บอาหารเอาไว้ได้ หากระบบตรวจพบว่ามีเศษอาหารถูกกักเก็บเอาไว้ อุณหภูมิในห้องก็จะเปลี่ยนไปทันที เรื่องเปิดมาที่เปเลมปวน เมื่อเธอตั้งใจอยากจะหาสถานที่สงบสงบในการทบทวนตัวเอง และต้องการเวลาสำหรับลืมสิ่งที่ได้ทำลงไป เวลาสำหรับยกโทษให้กับตัวเอง เธอจึงเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในบ่อแห่งนี้ โดยหวังว่าจะได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง และเมื่อเธอได้เข้ามาสู่ในหลุมชั้นที่ยี่สิบสี่ เธอก็ได้รู้จักกับซามิอาติน รูมเมทคนแรกของเธอ เขาเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่มีปัญหาชีวิต และเป็นคนที่ชอบกินพิซซ่ามากที่สุด และเมื่อพวกเขาทั้งสองคนได้มาอยู่ชั้นเดียวกัน ทั้งสองก็ทักทายกันอย่างเป็นมิตร วันแรกของการอยู่ในหลุม เมื่อแท่นอาหารถูกส่งมาถึง พวกเขาก็ได้เห็นอาหารที่หลากหลาย แต่ทว่าพวกเขานั้นสามารถเลือกกินได้เฉพาะอาหารของตัวเองเท่านั้น ตามกฎที่ผู้คุมได้ตั้งเอาไว้ เพื่อรักษาความเรียบร้อยและการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในหลุมนี้ หากทุกคนไม่โลภมากแอบกินอาหารของคนอื่น อาหารก็จะถูกส่งต่อไปถึงทุกคน เมื่อแท่นอาหารได้มาถึงชั้นที่ ยี่สิบสี่ เปเลมปวนได้เลือกทานอาหารของตัวเอง เธอสั่งโคเก้แฮมของชอบของเธอ เมนูที่สามีชอบทำให้กิน เธอเลือกเมนูนี้ระหว่างที่ถูกสัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้ามาในหลุมนี้ อาหารของเธอไม่มีคนแย่งกินมันจึงเหลือมาถึงเธอ ทว่ารูเมทของเธอกลับต้องอารมณ์เสีย เมื่อพิซซ่าของเขาถูกคนจากชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด แอบกิน เมื่อเป็นแบบนั้น เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม และไม่มีใครสามารถชดใช้พิซซ่าชิ้นนั้นให้กับเขาได้ เขาจึงโยนพิซซ่าของตัวเองทิ้งและเลือกกินไก่ทอดแทน ทว่าระหว่างหยิบมากินนั้น เขาก็ถูกสายตาจับจ้องจากคนชั้นบน พวกเขาพยายามจะเตือนสามีอาตินไม่ให้กินอาหารของคนอื่น นอกจากจะแลกเปลี่ยนกันอย่างเต็มใจ แต่แต่ว่าสามีอาตินก็ไม่ฟังกฎในข้อนี้ เพราะพิซซ่าของเขาก็ถูกกินไปจากคนชั้น ยี่สิบเอ็ด เช่นกัน ในขณะที่เขากำลังจะแทะปีกไก่กิน เปเลมปวนก็ได้พูดเบรกสามีอาตินเอาไว้ เพราะไม่อยากให้ทำลายในกฎข้อนี้ และอยากจะส่งอาหารไปให้ถึงคนที่อยู่ชั้นล่างสุด และได้แสดงน้ำใจแบ่งอาหารของเธอให้กับสามีอาตินกิน จากนั้นเขาก็วางปีกไก่ลง และได้กินโคเก้แฮมที่เปเลมปวนได้แบ่งปันให้ จากนั้นแท่นอาหารก็จะถูกส่งต่อไปยังชั้นอื่น หลังจากมื้ออาหารผ่านไป ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันพักผ่อน ระหว่างนั้นสามีอาตินที่มีขนที่ด้านหลัง และรูปร่างค่อนข้างที่จะอ้วน เขาจึงไม่สามารถเอื้อมแขนไปที่หลังและโกนขนที่หลังได้ ระหว่างที่ทุกคนกำลังพักผ่อนหลังจากที่ได้ทานอาหาร จู่ๆก็มีสัญญาณเตือนถึงแท่นอาหาร เมื่อคนที่อาศัยอยู่ชั้น สี่สิบสี่ ได้ตัดห่วงโซ่อาหาร ทำให้คนจากชั้น สี่สิบห้า เป็นต้นไป ไม่ได้รับอาหารตามที่ควรจะได้รับ และเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพื่อรักษาความสมดุล เหล่าผู้คุมกฎจะต้องมาคุ้มกันแท่นอาหารในรอบต่อไป คนจากชั้นที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ จะลงมาช่วยคุ้มกันอาหารและจัดการคนที่ไม่รักษากฎในชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ที่แอบขโมยกินพิซซ่าของสามีอาติน และสามีอาตินกับเปเลมปวนจะต้องช่วยกันลงไปคุ้มกันอาหารให้กับคนที่อยู่ชั้นล่างตัวเองสี่ชั้น นี่เป็นกฎที่ผู้คุมตั้งกฎเอาไว้ เวลาต่อมาเมื่อชั้น ยี่สิบเอ็ด ได้ถูกกำราบหรือลงโทษเพราะขโมยกินของของคนอื่นตามที่คาดหวังเอาไว้ อีกทั้งมันยังสู้กลับ และได้ขึ้นแท่นส่งอาหารเพื่อไปเยี่ยมผู้ที่อยู่อาศัยชั้นที่ ยี่สิบสอง และได้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้น เมื่อคนบนชั้น ยี่สิบสาม เห็นท่าไม่ดี ก็ได้เตือนให้สามีอาตินและเปเลมปวนที่อยู่ในชั้น ยี่สิบสี่ เตรียมตัวต่อสู้ เพราะถ้าหากเขาสู้ในชั้นที่ ยี่สิบสาม ไม่ชนะ รายต่อไปก็จะเป็นคิวของชั้น ยี่สิบสี่ และเมื่อแท่นส่งอาหารได้ลงมาถึงชั้นที่ ยี่สิบสามเปเลมปวนและสามีอาตินก็ได้เห็นการปะทะกันของคนที่อาศัยอยู่ข้างบน จากนั้นเธอก็รีบไปหาอาวุธเพื่อเตรียมรับมือการต่อสู้ เธอได้คว่ำเตียงนอนของตัวเองและได้งัดเอาท่อนเหล็กออกมา และเมื่อแท่นส่งอาหารมาถึงชั้นที่ยี่สิบสี่พวกเขาก็ต้องพบกับศพที่นอนตายอยู่บนแท่นพร้อมด้วยอาหารที่กระจัดกระจายไม่เป็นชิ้นดีจากนั้นเปเลมปวนก็มองขึ้นไปข้างบนและเห็นว่าอุณหภูมิในชั้นห้องที่ยี่สิบสามกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆสาเหตุมาจากอาหารที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นจากการต่อสู้ซึ่งระบบได้มองว่าชั้นที่ยี่สิบสามได้กักตุนอาหารเอาไว้จึงได้ทำการลงโทษและปรับอุณหภูมิห้องให้สูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากนั้นร่างของคนที่อยู่อาศัยในชั้นที่ยี่สิบสามก็ระเบิดและตกลงมาอย่างแท่นส่งอาหารที่กำลังค้างอยู่ในชั้นยี่สิบสี่เปเลมปวนเห็นท่าไม่ดีก็ได้ช่วยกันเอาผ้าห่มตบเพื่อดับไฟ ทว่ามันก็สายไปแล้วและเมื่อหมดเวลารับประทานอาหารแท่นส่งอาหารก็จะได้เคลื่อนย้ายไปยังชั้นต่อไป ระหว่างนั้นคนจากชั้นยี่สิบสามที่ตกลงมาก็ตะโกนให้เปเลมปวนรีบกำจัดเศษอาหารก่อนที่ระบบจะทำการลงโทษเหมือนชั้นข้างบนเปเลมปวนรีบกวาดเศษอาหารลงชั้นล่างอย่างไวในขณะที่สามีอาตินกำลังตกใจและได้ยืนอึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเวลานั้นอุณหภูมิของห้องชั้นยี่สิบสี่ก็เริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็วและเมื่อพวกเขากำจัดเศษอาหารหมดสิ้นอุณหภูมิในห้องก็กลับมาปกติก่อนที่พวกเขาจะหนาวตาย หลังจากแท่นส่งอาหารผ่านไปคนจากชั้นยี่สิบเอ็ดที่แอบขโมยกินพิซซ่าของสามีอาตินตอนนี้ก็อยู่ในกำมือของพวกเขาและพวกเขาก็ได้รู้จักโรเบร์ตปีแอร์ชายจากชั้นยี่สิบสามเขาตั้งใจจะนำชายจากชั้นยี่สิบเอ็ดลงไปเรื่อยๆตามแท่นส่งอาหารเพื่อตามหาผู้ที่ถูกเจิมหรือเรียกว่าผู้คุมกฎที่รักษากฎนี้ไว้ซึ่งในอดีตหลุมแห่งนี้มีพระอาจารย์เป็นผู้คอยรักษากฎและแจกจ่ายอาหารให้กับทุกคนในชั้นอย่างเท่าเทียมกันแม้ว่าเขาจะกลับขึ้นไปอยู่ชั้นบนสูงสุดแต่เมื่ออาหารเหลือมาไม่ถึงคนชั้นล่างเขาก็จะเฉือนเนื้อจากขาของตัวเองแจกจ่ายให้กับผู้คนที่ต้องการอาหารและกฎข้อนี้ก็ถูกใช้มาตลอดเพื่อส่งอาหารให้ถึงทุกคนในหลุมนี้ เวลาต่อมาเมื่อแท่นส่งอาหารได้มาถึงอีกครั้งหลังจากที่โรเบร์ตพีแอร์ทานอาหารของตัวเองเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ทำการเทอาหารของรูมเมทของตัวเองทิ้งเนื่องจากเธอได้เสียชีวิตไปแล้วเพราะกฎที่ตั้งไว้ทำให้พวกเขากินได้เพียงหนึ่งจานและต้องเป็นจานของตัวเองเท่านั้นหรือจานที่แลกเปลี่ยนกับคนอื่นหรืออาจแลกเปลี่ยนจานกับคนที่ตายไปแล้วจากนั้นโรแบร์ตปีแอร์ก็ได้พาชายจากชั้นยี่สิบเอ็ดลงไปด้วยเพื่อตามหาผู้ที่ถูกเจิมและภาวนาให้เจอก่อนถึงชั้นสี่สิบสี่ วันต่อมาเมื่อแท่นอาหารได้มาถึงอีกครั้งเปเลมปวนหลังจากทานอาหารเสร็จก็ทำตามกฎที่โรเบร์ตปีแอร์ได้เคยบอกเอาไว้เขาเทจานอาหารของคนตายทิ้งลงไปในชักโครกแต่ว่าสามีอาตินก็รู้สึกเสียดายไปอย่างมากระหว่างที่เทเศษอาหารก็แอบหยิบมากินบ้างเล็กน้อย หลายวันผ่านไป มิตรภาพของเปเลมปวนกับสามีอาตินก็เริ่มดีขึ้น เมื่อพวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันและรักษากฎดำเนินนี้ต่อไป วันหนึ่ง เมื่อประจำเดือนของเปเลมปวนมา และมันก็เลอะเสื้อผ้าของเธอจึงถอดออกมาซัก และตั้งใจจะตากไว้กับปล่องไฟ ทว่าเธอก็เอื้อมมือไม่ถึง สามีอาตินจึงให้ความร่วมมือเธอ และเอาหัวเตียงมาให้เธอเพื่อสำหรับตากผ้า และเมื่อสามีอาตินโกนขนข้างหลังไม่ถึง เปเลมปวนก็เข้ามาช่วยโกน และทุกครั้งที่มีอาหารพวกเขาทั้งสองก็จะแบ่งกันกิน เมื่อเวลาเปลี่ยนชั้นได้มาถึง พวกเขาได้เต้นรำฉลองที่แท่นส่งอาหาร ที่สามารถส่งอาหารไปถึงชั้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วันต่อมา พวกเขาได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งและต้องพบกับความปวดร้าว เมื่อห้องใหม่ของพวกเขาอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นหมายความว่าโอกาสน้อยมากที่อาหารจะถูกส่งถึงชั้นของพวกเขาอยู่ จากนั้นพวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงการเคารพกฎ เมื่อตนเองมาตกอยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งแตกต่างจากชั้น ยี่สิบสี่ เป็นอย่างมาก เพราะแท่นส่งอาหารมาถึงกับมีแต่ความว่างเปล่า มีเพียงเศษจานที่หลงเหลือมา ไม่มีแม้แต่อาหารเพียงชิ้นเดียว พวกเขาเริ่มรู้ซึ้งถึงกฎที่ควรจะรักษาไว้ เพื่อแจกจ่ายอาหารไปให้ถึงคนชั้นล่างในทุกๆชั้น และสามีอาตินที่รู้สึกผิดต่อตัวเอง ที่ไม่รักษากฎจนกินอาหารของคนตาย และกลัวว่าความผิดนี้จะนำความเดือดร้อนมาสู่เปเลมปวน เขาจึงตัดสินใจจุดไฟเผาตัวเองตาย หลายวันต่อมาหลังจากการจากไปของสามีอาติน เปเลมปวนก็ได้เริ่มเปลี่ยนมาชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด พร้อมกับเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ รูมเมทแขนด้วน เธอคือหนึ่งในคนที่ปลุกความกล้าในตัวของเปเลมปวน ที่ต้องการจะจัดการกับคนที่ทำลายห่วงโซ่อาหารนี้ ทว่ากฎข้อหนึ่งก็ได้บอกเอาไว้ว่า คนที่จะสามารถลงไปจัดการกับคนชั้นล่างได้ ต้องเป็นคนจากสี่ชั้นข้างบนเท่านั้น และเมื่อข่าวบอกว่าคนจากชั้น ห้าสิบสี่ ก่อกบฏ เขาเป็นคนจากชั้นสองเมื่อเดือนที่แล้ว และไม่ยอมทำตามกฎ จงส่งผลให้อาหารลงมาไม่ถึงคนชั้นอื่นๆ ด้วยความโกรธแค้นของเปเลมปวน ที่ต้องสูญเสียสามีอาตินไปตอนอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ไม่มีอาหารเหลือลงมาเลย เธอจึงอยากจะลงไปแก้แค้นและได้ฝืนกฎข้อหนึ่งลงไปจัดการกับคนที่ฝ่าฝืนกฎ ทว่าก็ทำไม่สำเร็จและได้ตกลงมาค้างแรมกับคนชั้นที่ ห้าสิบห้า และในคืนนั้น รูมเมทแขนด้วนก็ได้บอกวิธีหนีออกไปจากที่นี่กับเปเลมปวน ในวันที่เจ้าหน้าที่จะรีเซ็ตหลุมใหม่ เขาจะใช้แก๊สลมควันจนคนข้างในสลบ และเจ้าหน้าที่ก็จะมาทำความสะอาดแต่ละชั้น และเก็บศพออกไปจากหลุม วันต่อมาการมาของผู้คุมกฎก็มาถึง ดากินปาปี ผู้ถูกเจิมคนใหม่ที่เป็นผู้คุมกฎในหลุมแห่งนี้ เขาลงมาเพื่อกำราบคนที่อยู่ชั้น สี่สิบหก จากนั้นก็ลงไปถึงจนชั้นที่ ห้าสิบห้า และได้หยุดอยู่ในชั้นนี้ และได้ลงโทษรูมเมทแขนด้วนกับเปเลมปวน ที่ฝ่าฝืนกฎข้อที่หนึ่ง จนทำให้ห่วงโซ่อาหารถูกตัดขาด แม้ว่ามีเจตนาที่ดี อยากจะเข้าร่วมกระบวนการกำราบคนที่แอบชอบขโมยกินอาหารของคนอื่นก็ตาม หลังจากที่ทำผิดกฎเหล่าผู้รักษากฎก็ได้จับเปเลมปวนไว้และเธอก็ได้ถูกจับมัดไว้กับปล่องส่งอาหารจนเมื่อแท่นอาหารปูนได้เคลื่อนมาถึงมันก็ได้ตัดแขนของเธอขาดทันทีและได้จับรูมเมทแขนด้วนเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอแก้ผ้าร่างกายเปลือยเปล่าและถูกส่งลงไปพร้อมกับแท่นส่งอาหารเนื่องจากว่ารูมเมทแขนด้วนได้ทำผิดกฎครั้งนี้เป็นครั้งที่สองและครั้งนี้ผู้คุมกฎก็ตั้งใจจะทำโทษเธอโดยการส่งเธอลงไปชั้นล่างสุดนั่นหมายความว่าเธออาจจะถูกข่มขืนหรืออาจจะถูกกัดกินร่างกายของผู้ที่อยู่ชั้นล่างสุดเปเลมปวนได้แต่มองดูเพื่อนร่วมห้องของเธอค่อยๆไหลลงไปจากนั้นเธอก็สลบไป หลายวันต่อมาเริ่มต้นเดือนใหม่สำหรับการอยู่อาศัยในหลุมเปเลมปวนได้เพื่อนร่วมห้องคนใหม่และตอนนี้เธอย้ายมาอยู่ชั้นที่เจ็ดสิบสองทว่าเพื่อนใหม่ของเธอนั้นก็ได้มีไอเทมสำคัญที่นำติดตัวเข้ามาในหลุมด้วยนั่นก็คือมีดเมื่อเธอรู้ว่าเขามีมีดก็ได้ขอยืมไปตรงๆพลางนึกถึงวิธีการหนีออกจากที่นี่ตามที่รูมเมทคนก่อนได้เคยบอกเอาไว้เธอจะต้องลงไปชั้นล่างเรื่อยๆและตามหาหมาที่จมน้ำสิ่งสุดท้ายที่เธอได้บอกเอาไว้ก่อนจะถูกผู้คุมกฎลงโทษและเสียชีวิตต่อจากนั้นอาหารที่พวกเธอเฝ้ารอก็มาถึงทว่าสภาพของมันในตอนนั้นก็กระจัดกระจายเละตุ้มเป๊ะไม่เป็นชิ้นดีเธอเลือกที่จะเมินเฉยกับอาหารนั้นและในขณะที่รูมเมทคนใหม่ของเธอกำลังนั่งกินเธอได้ชวนเขาลงไปข้างล่างด้วยและด้วยความกล้าบ้าบิ่นของเขาเองกับเธอจากนั้นทั้งสองก็ลงมาข้างล่างตามแท่งส่งอาหารจนมาถึงชั้นที่เจ็ดสิบเอ็ดเธอได้สมาชิกเพิ่มและเห็นด้วยกับแนวทางของเธอชายผิวเข้มเจ้าของชั้นเขาเลือกที่จะเข้าร่วมกับเธอหลังจากนั้นเมื่อแท่นส่งอาหารลงมาแต่ละชั้นเปเลมปวนก็ได้สมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีคนจำนวนมากเห็นพ้องต้องกันในแนวทางของเธอและอยากจะเอากับเธอด้วยเธอเลือกที่จะอยู่ฝ่ายอิสระเธอเลือกที่จะทำตามใจของตัวเองไม่ต้องการให้มีใครมาคุมแม้กระทั่งผู้คุมกฎและตอนนี้มีผู้คนจำนวนมากก็เห็นด้วยกับเธอและเลือกเส้นทางอิสระเช่นเดียวกัน ตอนนี้เปเลมปวนมีผู้ร่วมอุดมการณ์เป็นจำนวนมากเธอปลุกระดมกลุ่มคนที่ต้องการมีอิสระไม่ต้องการอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้คุมกฎจนเมื่อเธอรวบรวมกำลังคนได้มากพอเธอก็มาหยุดแท่นพักไว้ที่ชั้นชั้นหนึ่งเพื่อรอดำเนินแผนการในขั้นตอนถัดไปเมื่อมาถึงทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนบางคนก็ปาร์ตี้บางคนก็แยกย้ายกันไปนอน วันต่อมาเมื่อทุกคนคิดว่าวันนี้จะได้ทานอาหารกันแต่ว่าเขากลับคิดผิดสิ่งที่ส่งลงมากลับเป็นแท่นส่งอาหารเปล่าที่มีแต่เพียงความว่างเปล่าไม่มีอาหารแม้แต่ชิ้นเดียวจากนั้นผู้คุมกฎก็ได้ปรากฏตัวขึ้นชั้นเหนือศีรษะของพวกเขา อีกทั้งยังได้ขู่พวกเขาว่าจะทำให้อดอาหาร เมื่อได้ยินแบบนั้นเหล่ากบฏที่ต้องการอิสรภาพก็รู้สึกกังวล เพราะต่างคนต่างเริ่มมีอาการหิวเนื่องจากไม่มีอาหารส่งลงมา เพราะฝ่ายผู้คุมกฎได้ชำระล้างอาหารทั้งหมดจนไม่เหลืออะไรลงมาถึงพวกเขาเลยทว่ารูมเมทคนใหม่ของเปเลมปวนก็ได้เสนอทางรอดให้กับสมาชิกผู้ก่อกบฏ เขาเสนอให้ทุกคนลงไปชั้นล่าง และจัดการกับสมาชิกของฝ่ายผู้คุมกฎ และกินเนื้อหนังของพวกมันเพื่อประทังชีวิต แนวความคิดนี้นอกจากจะไม่มีผู้ใดปฏิเสธ อีกทั้งยังเห็นพ้องด้วยกันกับความคิดนี้ พวกเขามีกำลังใจอีกครั้งและยังขู่กลับไปถึงผู้คุมกฎ ถ้าหากไม่ส่งอาหารลงมา และปล่อยให้พวกเขาอดตาย พวกเขาจะลงไปชั้นล่างเพื่อจัดการกับสมาชิกที่เหลือของกลุ่มผู้คุมกฎ และลุมกินร่างของเหล่าสมาชิกผู้คุมกฎ ทว่าคำขู่นี้กลับใช้ไม่ได้ผล เมื่อผู้คุมกฎยืนการว่าเขาจะไม่ยอมส่งอาหารมาให้ถึงผู้เหล่าก่อกบฏ แม้ว่าสมาชิกของผู้คุมกฎจะอยู่ชั้นล่างๆ ต้องคอยอดอาหารตายเช่นกัน และแม้ว่าพวกเขาจะถูกเหล่ากบฏลุมกินร่าง เขาก็ต้องรักษาไว้ซึ่งกฎที่ต้องสืบทอดกันต่อไป เวลาต่อมาเมื่อแท่นส่งอาหารได้มาถึงอีกครั้ง ฝ่ายเหล่ากบฏก็ได้มีความฮึกเหิมที่จะปฏิวัติ และเมื่อแท่นส่งอาหารมาถึงชั้นของพวกเขา ปรากฏว่าแท่นส่งอาหารนั้นไม่มีอาหารเหมือนเช่นเคย แต่กลับเป็นสมาชิกของฝ่ายผู้คุมกฎที่ใช้ที่นอนสร้างเป็นเกาะกำบัง และเมื่อสมาชิกฝ่ายผู้คุมกฎมาถึง พวกเขาก็เปิดฉากปะทะกันทันที การต่อสู้เป็นไปอย่างชุลมุน ทั้งสองใช้ทุกอย่างที่มีและพอจะหาเป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กขาเตียง ท่อน้ำ ก๊อกน้ำ หรือวัสดุต่างๆที่พอจะนำมาเป็นอาวุธได้ให้กับพวกเขา พวกเขาโจมตีกันอย่างบ้าคลั่ง ฝ่ายหนึ่งสู้เพื่อรักษาความเป็นกฎระเบียบ รักษากฎ อีกฝ่ายหนึ่งสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเอง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายต่างมีความสูญเสีย ในขณะเดียวกัน เปเลมปวนกำลังพบกับวิกฤต เมื่อเธอพยายามคลานหนีหนึ่งในกลุ่มสมาชิกผู้คุมกฎ เธอถูกเขาจับขาได้และบีบคอ ระหว่างนั้นรูมเมทคนใหม่ก็ได้ส่งมีดให้กับเธอ เมื่อเธอคว้ามีดได้ก็แทงเข้าไปที่สีข้างของเขา เพียงเวลาไม่นานการฆ่าฟันกันก็ได้จบลง ไม่มีใครเป็นฝ่ายชนะ ทุกฝ่ายต่างพบกับความสูญเสีย แม้ว่าเปเลมปวนและรูมเมทคนใหม่จะยังมีชีวิตรอด ทว่าสภาพร่างกายของทั้งสองก็ไม่สู้ดี เวลาต่อมาหลังจากแท่นส่งอาหารได้เคลื่อนย้ายลงไปชั้นล่างต่อไป สงครามได้จบลงแล้ว ฝ่ายกบฏได้รับชัยชนะ ฝ่ายผู้คุมเหลือเพียงผู้นำตาบอดที่ยังมีชีวิตอยู่ ทว่าสภาพร่างกายเขาในตอนนี้ก็ตกเป็นเบี้ยล่างของผู้ปฏิวัติ แม้ว่าเปเลมปวนจะสามารถฆ่าเขาได้ทันทีในตอนนี้ แต่เธอก็ไม่ทำ เพราะทั้งหมดนี้เป็นแผนที่เธอได้วางเอาไว้ การปลุกระดมเพื่อให้เกิดการฆ่าฟัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหลุมก็จะปล่อยแก๊สวางยาสลบในทุกหลุม และเข้ามาเก็บซากศพ เวลานั้นเธอจึงสามารถออกไปได้ เวลาต่อมาเปเลมปวนก็ได้เริ่มแผนการหลบหนีออกจากคุกหลุมแห่งนี้โดยการกินภาพวาดแม้ว่าเธอจะชวนรูมเมทคนใหม่ของเธอหลบหนีออกไปจากที่นี่พร้อมกันแต่เขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อและยังบอกกับเปเลมปวนอีกว่าในเดือนนี้เขามีความสุขมากเมื่อได้มาเป็นรูมเมทร่วมกับเปเลมปวนจากนั้นเปเลมปวนก็ได้คิดถึงแผนการหลบหนีออกไปจากที่นี่โดยที่เขาแกล้งตายเพื่อหวังว่าเวลาเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหลุมมาเก็บศพเธอก็จะถูกหามออกไปด้วยและเมื่อเธอได้กินภาพวาดตรงส่วนที่เป็นรูปหมาตกน้ำเธอก็จะสำลักอาเจียนน้ำลายฟูปากและก็ตายลงไปทันที เวลาต่อมาเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหลุมได้เข้ามาเก็บศพร่างกายของผู้คนจำนวนมากถูกมัดกันเป็นพวงและถูกส่งไปยังชั้นล่างสุดเมื่อเปเลมปวนได้สติและตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นกำลังติดอยู่ที่ชั้นสามร้อยสามสิบสามระหว่างนั้นเธอก็เห็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหลุมทยอยเก็บศพคนอื่นๆและเธอก็พบว่าสถานที่ที่เธออยู่ตอนนี้ไม่มีแรงโน้มถ่วงโลกจากนั้นเธอก็ได้แกะตัวเองออกจากเชือกและถีบตัวเองลอยตามอากาศเข้ามาหลบที่ใต้เตียงของชั้นที่สามร้อยสามสิบสามเธอได้แต่แอบมองเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหลุมทยอยเก็บศพมารวมกองกันไว้ก่อนจะถูกส่งต่อไปยังห้องทึบที่มองไม่เห็นว่าเป็นชั้นอะไรมันเหมือนเป็นหลุมอวกาศที่มองไม่เห็นอะไรและเมื่อเปเลมปวนได้เห็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหลุมห่อร่างกายของเด็กคนหนึ่งเอาไว้ด้วยผ้าห่มหลังจากเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลหลุมออกไปเธอก็ตัดสินใจเข้ามาช่วยเด็กชายคนนั้นเอาไว้ทว่าเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองในสภาพที่อากาศไม่มีแรงโน้มถ่วงโลกเมื่อเธอพุ่งตัวออกไปศีรษะของเธอก็ได้ชนกับขอบเตียงจนหัวแตกและเลือดกระเซ็นลอยเต็มอากาศทว่าเธอก็ไม่อ่อนแอที่จะมามัวเสียเวลาเจ็บเธอรีบช่วยเด็กชายเอาไว้และดึงตัวออกมาจากผ้าห่มจากนั้นก็อุ้มเด็กชายขึ้นพาดบ่าและถีบตัวเองลอยย้อนขึ้นไปข้างบนทว่าศีรษะของเธอก็ได้กระแทกกับผนังปูนและตกล่วงลงมาก่อนที่เธอจะเป็นลมหมดสติไป เมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งในจิตใต้สำนึกของเปเลมปวนเธอมีสองทางเลือกระหว่างฆ่าเด็กและกินเนื้อเด็กเพื่อประทังชีวิตของตัวเองกับพาเด็กไปยังชั้นล่างสุดและช่วยชีวิตเขาไว้และเมื่อเธอได้สติและตั้งใจอย่างแน่วแน่จากนั้นเปเลมปวนและเด็กชายก็ได้นั่งแท่นส่งอาหารไปยังชั้นล่างสุดหรือนั่นก็คือชั้นสำหรับผู้สิ้นสุดในชั้นนี้จะมีเพียงผู้ใหญ่และเด็กเท่านั้นที่สามารถลงไปได้ เมื่อแท่นส่งอาหารพาเธอและเด็กชายมาถึงชั้นล่างสุดของหลุมเธอก็ได้เจอกับผู้คนมากมายในชั้นล่างนี้และแท่นจะไม่สามารถกลับขึ้นไปได้ถ้ายังมีผู้ใหญ่อยู่บนแท่นและในตอนนี้การเดินทางของเปเลมปวนได้มาสิ้นสุดที่ชั้นนี้แล้วเธอไม่สามารถกลับขึ้นไปได้นอกจากเด็กชายเท่านั้นที่จะสามารถกลับขึ้นไปได้จากนั้นเปเลมปวนก็ได้ลงมาจากแท่น และเด็กชายก็ได้ถูกส่งกลับขึ้นไปข้างบนอย่างมีความหวังจากนั้นเปเลมปวนก็ได้เจอกับสามีของเธอหลังจากที่ออกจากแท่นและพวกเขาก็ได้สวมกอดกันอย่างดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบนะครับขอบคุณครับ